نحمد الله وحده إن في ذا لمعتبر، إن في ذا لعبرة للبيب إن اعتبر. نحمد الله وحده إن في ذا لمعتبر، إن في ذا لعبرة.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านนะครับ ดุนยาเนี่ยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า มัลอูนะ มัลอูนะ แปลว่าถูกสาปแช่ง ถูกกำหนดว่าเป็นเรื่องไม่ดีไม่ดีทั้งนั้นเลย นะเอ๊ะแล้วของดีอยู่ตรงไหนเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคุยกัน อัดดุนยามัลอูนะ โลกดุนยาเนี่ยเป็นโลกแห่งการถูกสาปแช่ง ถูกสาป แปลว่าเรื่องไม่ดีไม่ดีเนี่ย มันแฝงไว้ในโลกดุนยานี่เยอะมาก เยอะมาก จะรอดพ้นเรื่องไม่ดีไม่ดีของดุนยาเนี่ย มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จะต้อง จะต้องอาศัยแนวทางของคนที่สร้างดุนยานี้ คนที่สร้างดุนยาคนที่สร้างโลกนี้เนี่ยรู้ดีว่า มีอะไรพระองค์ทรงสร้างนะสิ่งที่แอบแฝงอยู่ในดุนยาเนี่ยเรื่องไม่ดีไม่ดีทั้งหลายเนี่ยมันเยอะมาก ถ้า ทุ่มเทหลงไหลคลั่งไคล้มักมากละโมบในดุนยานี่นะ ความชั่วต่างๆจากดุนยานี่จะออกมาสิงสู่ในชีวิตของเราอย่างมาก แล้วในที่สุดเราก็จะกลายเป็นทาสของดุนยา แล้วเราก็จะตายไปในสภาพที่ ไม่มีอะไรเหลือเลยเพราะดุนยานั้นจะเสียหายหมดเลย ไม่มีอะไรคงอยู่เลยในดุนยาเสียหายหมดเลยพอไปในโลกอาคิเราะห์ปั๊บสิ่งที่เราจะต้องได้รับ ผลที่เราได้ทำในฐานะที่ลุ่มหลงคลั่งไคล้มักมากแล้วก็เป็นทาสดุนยานี่ก็คือไฟนรก ท่านพี่น้องครับ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พูดสอนเราอย่างนี้นะครับว่า อัดดุนยามัลอูนะตุน มัลอูนุนมันฟีฮา โอ้ ดุนยาเนี่ยเป็นโลกที่ แอบแฝงไปด้วยเรื่องที่เลวทรามเยอะมาก มัลอูนุนถูกสาปแช่ง มัลอูนุนมันฟีฮาแล้วก็คนที่อยู่ในดุนยาเนี่ยก็เหมือนกัน อยู่ในดุนยาเกี่ยวกับดุนยาข้างใครดุนยามักมากในดุนยาเนี่ยก็ถูกสาปแช่งเช่นเดียวกัน ทางรอดมีอย่างนี้อิลลาซิกรุลลอฮ์ วะมาวาลาหุ ยกเว้นนะ ถ้าจะรอดพ้นจากพิษภัยของดุนยาเรื่องเลวๆของดุนยาเรื่องไม่ดีของดุนยาเนี่ยรอดพ้นได้นะ ด้วยหนทางหนึ่งคือซิกรุลลอฮ์ ด้วยการลำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะมาวาลา และก็การทำอะไรอะไรเพื่ออัลลอฮ์ ทำอะไรอะไรเพื่ออัลลอฮ์เราก็ไปดูที่ภารกิจในชีวิตของเรามีอะไรบ้าง ใช่ไหม ทำงาน แสวงหาริสกี ทำธุรกิจ ค้าขาย สอนหนังสือ ทำสวนเลี้ยงแพะ เลี้ยงวัว ทางอาหรับก็เลี้ยงอูฐ ทั้งหมดในภารกิจตรงนั้นเนี่ยนะ ต้องทำเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาความไม่ดีที่มันแฝงอยู่ในดุนยา จึงถูกกำจัดออกไปจากชีวิตของเรา ค้าขายค้าขายเพื่ออัลลอฮ์ถ้าไม่ได้ค้าขายเพื่ออัลลอฮ์คดโกงสับปรับกับกอกปิ้นป้อนหลอกลวงเกิดขึ้นหมดเลยและในที่สุด ความอัปยศความพินาศก็จะเกิดขึ้นกับชีวิต เพราะฉะนั้นดุนยาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราจะต้องระวังให้มากๆนะ ของไม่ดีพิษภัยของมันหลอกล่อหลอกลวง เรื่องที่มันไม่ดีไม่ดีเนี่ยมันเกิดขึ้นมันแฝงอยู่ในชีวิตดุนยามันแฝงอยู่ในโลกดุนยาเนี่ยเยอะ ทางรอดเนี่ยก็ต้องเชื่อฟังผู้สร้างโลกนี้ เชื่อฟังอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทางรอดของมันก็คืออิลลาซิกรุลลอฮ์วะมาวาลา นอกจากการรำลึกถึงอัลลอฮ์ เพราะอัลลอฮ์ สร้างดุนยามาให้มนุษย์มาอยู่ในโลกดุนยาให้ยินมาอยู่ในโลกดุนยานี้อัลลอฮ์สร้างบททดสอบ อัลลอฮ์ให้ชัยฏอนมาหลอกล่อ ชัยฏอนมาหลอกล่อเนี่ยคนที่จะพ้นไปจากการหลอกล่อของชัยฏอนได้อย่างราบคาบด้วยความชนะด้วยชัยชนะที่ยิ่งใหญ่อย่างราบคาบนั้นก็คือซิกรุลลอฮ์ ลายันจูอัลอับดุมินัชชัยฏอนอิลลาบิซิกริลลาเอากะมากอละศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บ่าวคนหนึ่งจะไม่สามารถรอดพ้นไปจากชัยฏอนได้นอกจากด้วยการ ลำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา หรือทำอะไรเพื่ออัลลอฮ์จริงๆ รอดพ้นจากชัยฏอน ด้วยเหตุนี้แหละท่านนบีจึงว่าดุนยาเป็นโลกที่เราจะต้องระวังอัลลอฮ์ให้มาอยู่ที่นี่เนี่ย มันมีแอบแฝงไปด้วยพิษภัยแอบแฝงไปด้วยเรื่องเลวๆเรื่องไม่ดีไม่ดีเนี่ยเยอะมาก ถ้าจะรอดพ้นจากกลลวงการกระซิบกระซาบการหลอกล่อของมันพิษภัยของมันได้ด้วยการนึกถึงอัลลอฮ์ลำลึกถึงอัลลอฮ์เป็นประเด็นแรก วะมาวาลาฮูแล้วก็ทำอะไรอะไรก็ตามแต่ทำเพื่ออัลลอฮ์ แสวงหาริสกี เราแสวงหาริสกีเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราก็จะไม่หลง คดโกงก็จะไม่มีละโมบก็จะไม่มีบ้าคลั่งก็จะไม่มีเห็นนะ ต้องอาศัยแนวทางตรงนี้ มีภรรยาเหมือนกัน จะไม่หลงไปกับภรรยาจะไม่ทำผิดไปพร้อมกับภรรยาถ้าแต่งงานตรงนั้น แต่งงานเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่ได้แต่งเพราะความสวยไม่ได้แต่งเพราะว่าอยากในเรื่องของบนเตียงอย่างเดียวไม่ใช่ ถ้าซิกรุลลอฮ์และก็ทุกอย่างในชีวิตเราทำเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วมันเป็นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้เราเนี่ยรอดพ้นจากพิษภัยต่างๆของดุนยาได้อย่างราบคาบ นี่เป็นสิ่งที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ชี้แนะแนวทางเอาไว้ เราก็กลับมาถามตัวเองสิพี่น้อง กลับมาถามดูตัวเอง นักเรียนที่กำลังเรียนอยู่ในขณะนี้คุณจะเรียนสายไหนก็ตามแต่สายศาสนาสายสามัญเรียนทางธรรมทางโลก ลองถามตัวเองสิว่า เราเรียนไปเพื่อใคร เรียนเพื่อใครเรียนเพื่ออะไร ถ้าเรียนเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยากจะเอาประโยชน์จากความรู้ตรงนั้นมานะทำให้ตนเองเนี่ยปกป้องให้พ้นจากความชั่วทำให้ตนเองได้รับประโยชน์แล้วก็คนในสังคมได้รับประโยชน์ด้วยจะได้ช่วยเหลือกันไปในหนทางของอัลลอฮ์ เจตนาตรงนี้ทำเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา หรือเรียนศาสนาลองถามดูที่เรียนเพื่ออะไร บางคนเรียนศาสนามาเนี่ยนะพี่น้องครับน่าเสียดายเวลาน่าเสียดายสตังค์น่าเสียดายข้าวสารที่อุตส่าห์ไปกินไป ข้างข้างข้าวสารแล้วก็กับข้าวนี่แหละไปกินไปนอนไปใช้ไฟใช้น้ำ เสียเวลาไปห้าปีหกปีพอกลับมาแล้วปั๊บไม่ได้สนใจเลยในการที่จะ ทำงานในเรื่องของศาสนาบ้าง หรือบางคน พ่อแม่บางคนรวยส่งลูกเรียนศาสนาดีกว่าเผื่อว่าในอนาคตลูกมันจะมีมีโอกาสมือถือไมค์ไฟส่งหน้าแล้วก็พูดบนเวทีต่างๆนี่ก็ไม่ได้ทำเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะนั้น ต้องถามตัวเองมากๆเรียนเรียนเพื่ออัลลอฮ์ นะครับ เราจะแสวงหาริสกีไปทำงานที่ออฟฟิศทำเพื่อใคร ถ้าทำเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเนี่ยโกงเวลาต้องไม่เกิดขึ้นกับชีวิตของผู้ศรัทธา ของที่เขาให้ ให้มาใช้เนี่ย นะเนี่ยมีมีกระดาษมีปากกามีดินสอยังลบไม้บรรทัด พอถึงเวลาขนกลับบ้าน นั่นน่ะไม่ได้ทำงานตรงนั้นเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาถ้าทำเพื่ออัลลอฮ์จริงๆนะพี่น้องครับ ช่อฉนไม่ได้ ของราชการก็เอาใช้เฉพาะราชการใช้เฉพาะในหน้าที่ ไม่ใช่ไม่ใช่รถที่มันเขียนเฉพาะในใช้ในราชการเท่านั้นถึงเวลามันมาใช้ส่วนตัวที่บ้านมาจอดไว้เลยคันหนึ่ง ที่ฉันทำได้เพราะว่าฉันมีตำแหน่งมีใครจะมาว่าฉันนะ นั่นน่ะ นั่นน่ะไม่ได้ทำเพื่ออัลลอฮ์แปลว่าเขาไม่รอดพ้นจากพิษภัยความเลวร้ายของดุนยา จะอยู่ในสถานะใดก็ตามแต่ เราอยู่เพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นแหละดุนยาพิษภัยของมันความเลวร้ายของมันเราจะรอดพ้นไม่มีหนทางอื่น ไม่มีหนทางอื่นเลยแม้แต่หนทางเดียวที่จะทำให้ชีวิตรอดพ้นปลอดภัยจากพิษภัยของดุนยานอกจาก ซิกรุลลอฮ์แล้วก็ทำอะไรอะไรเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อาดูคำสอนต่อนะครับ เอาอาลิมุนเอามุตะอัลลิมุน หรือ ที่จะเป็นแนวทางอย่างหนึ่งนะที่จะทำให้รอดพ้นรอดพ้นจากทิศพิษภัยรอดพ้นจากความอัปยศรอดพ้นจากกลลวงต่างๆที่มันอยู่ในดุนยาเนี่ย คนสองกลุ่มนี้ เราจะเป็นคนกลุ่มไหนก็ได้ให้มันอยู่ในสองกลุ่มนี้แล้วก็อยู่เพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจริงๆนะ อาลิมุนเอามุตะอัลลิมุนคนที่ มีความรู้เรื่องศาสนา มีความรู้แล้วก็ สอนคนอื่น มุตะอัลลิมุน เป็นผู้ที่เรียนความรู้ในเรื่องของศาสนาจิตใจฝักใฝ่อยู่กับการศึกษาคนสองกลุ่มนี้พี่น้องจะไปอยู่ในกลุ่มไหนอัลฮัมดุลิลละห์ อัลลอฮ์จะปกป้องคุ้มครองให้พ้นจากพิษภัยของดุนยา อยู่สักกลุ่มนี้ พอรับรู้อะไรมาแล้วปั๊บเนี่ย เอ๊ะเราจะไปสอนใครแล้วเราก็พูดก็ไม่เป็น เอ๊ะไม่เห็นมีใครเขารู้มากกว่าเรา พี่น้องผมเชื่อมั่นสิ่งอันใดที่เราได้รู้มาในเรื่องของศาสนาเนี่ยถ้าคิดอยากจะบอกต่อคนอื่นเนี่ยพี่น้องทำได้ ยิ่งเดี๋ยวนี้นะอัลลอฮ์ ผมเนี่ยบอกตรงไลน์ใน iPad ของผมเนี่ยไลน์ใน เอ่ออะไรนะในมือถือของผมเนี่ยมีเป็นพันๆคน พี่น้องผมเชื่อมันว่ามีพี่น้องเป็นเพื่อนเนี่ยมีเพื่อนพี่น้องเป็นร้อยๆคนพอรู้เรื่องอะไรดีๆของศาสนาปั๊บทำหน้าที่อาลิมทำหน้าที่สอนเลย แต่เรื่องตรงนั้นต้องถามคนที่รู้มากกว่าเรานะว่ามันดีจริงๆหรือเปล่าดีก็พิมพ์เลยพิมพ์พิมพ์พิมพ์เสร็จ ทำใส่ดอกใส่ดอกไม้สีสันให้มันสวยๆพออ่านแล้วโอ้โหมันโดนใจจริงๆเลยอ่านแล้วโอ้โหมันดีจริงๆเลย กดไลค์ไปเรื่อยๆพี่น้อง คนอื่นในอ่านปั๊บโอ้อัลฮัมดุลิลละห์แหมข้อความตรงนี้มีประโยชน์จริงๆเลยไอ้ดูอาบทนี้แม่มีประโยชน์จริงๆเลย ได้ได้สอนได้บอกโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยว่าเราเนี่ยเป็นผู้รู้ที่สอนคนอื่นแล้ว มันไม่ได้หมายความว่าคุณต้องท่องจำกุรอานก่อนนะต้องท่องจำซอฮีฮ์บุคอรีก่อนนะต้องท่องจำซอฮีฮ์มุสลิมก่อนนะแล้วแล้วจึงจะสอนคนอื่นได้ไม่ใช่ ผมเนี่ยท่องจำกุรอานเนี่ยเคยท่องจำได้ห้าหกยุสเนี่ยเดี๋ยวนี้เหลือไม่เท่าไหร่แล้วพี่น้อง แต่ว่าด้วยการที่เราตั้งใจอยากจะสอนอยากจะเป็นคนที่สอนคน ก็ต้องขนขวายต้องถาม บางมัสลาก็ถามอาจารย์มูริดบางถามเชคดีดอบางถามอาจารย์อับดุลวะเฮดบ้าง ก็เพื่อที่จะให้รู้เพิ่มขึ้นจะได้บอกต่อจะได้สอนต่อพี่น้องก็ทำเหมือนผมนี่แหละ ตอนนี้อาจจะรู้น้อยกว่าผมสำหรับคนบางคนนะนะก็ถามถามคนนู้นถามคนนี้เสร็จเรียบร้อยปั๊บก็ทำเป็น เป็นวารสารหรือเป็นอะไรนะข้อความสั้นๆอ่านกระทัดรัด เชิญชวนกันไปสู่คุณงามความดีกดไลค์ไปร้อยคนจากร้อยคนเนี่ยก็อ่านสัก อาจจะมีสักเจ็ดคนโอ้โหเฮ้ย ต้องถือศีลอดแล้วเนี่ยดูเขาเขียนมาอย่างนี้ฮัมดุลิลละห์ เจ็ดคนนั้นเราก็ได้รับผลบุญเราก็เป็นคนที่ไม่หลงแล้วอัลลอฮ์จะโปรดปรานเมตตาให้เราเนี่ย พ้นจากพิษภัยของโลกดุนยาอาลิมวะมุตะอัลลิม คนที่รู้แล้วก็บอกสอนคนอื่นต่อคนที่มีความฝักใฝ่อยากจะเรียนแล้วก็มุตะอัลลิมเป็นผู้ที่เรียน ผมเองตอนนี้ทำสองบทบาท ทั้งเรียนด้วยแสวงหาความรู้ด้วยแล้วก็พยายามบอกเท่าที่สามารถจะบอกได้เล็กๆน้อยๆไม่ได้มากอะไร พี่น้องก็อยู่ในแวดวงตรงนี้แหละ ไม่ได้หมายความว่าโอ้โหคนที่รู้นี่มันจะต้องพูด ออกทีวีออกโทรทัศน์ออกสื่ออย่างเดียวไม่ใช่ อยู่กับบ้านเนี่ยมุสลิมาอยู่กับบ้านเนี่ยก็รู้ได้ ใช่ไหมกดไปในไลน์เนี่ยมีแล้วโอ้โหเรื่องนี้ดีมากเลยอ่านเรียบร้อยแล้วลองที่ส่งให้อาจารย์อาจารย์ตรวจหน่อยซิว่าตรงเนี้ยมันดูแล้วมันมันถูกต้องไหมพอถูกต้องแล้วปั๊บเอาก๊อปปี้ตรงนั้นถ่ายรูปออกมาปั๊บส่ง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 แค่เนี้ย มันง่ายได้เหลือเกินในการที่จะเป็นผู้รู้แล้วก็สอนในการที่ง่ายเหลือเกินที่คนที่รับสารของเราแล้วจะเป็นผู้เรียนแล้วก็ผู้ปฏิบัติตาม เห็นนะสองกลุ่มนี้ รอดพ้น จากในเรื่องของพิษภัยและความโสมมของดุนยา หันมาดูหะดีษบทนี้แล้วอัลลอฮฺบัดวันนี้ฟังเรื่องนี้คุ้มเลยนะ ดุนยา จะรอดพ้นจากพิษภัยของมันได้เนี่ยซิกรุลลอฮ์ รอดพ้นจากชัยฏอนได้ซิกรุลลอฮ์แล้วก็ทำอะไรเพื่ออัลลอฮ์แล้วก็ให้อยู่ในคนสองกลุ่มเนี่ย ตัวคนเดียวอยู่ในสองบทบาทเลยก็ได้อยู่ทั้งสองกลุ่มเลยก็ได้รู้แล้วก็สอนคนอื่นก็สามารถทำได้และระหว่างนั้นก็กระหายอยากที่จะเรียนเพิ่มเติมในเรื่อง บัญญัติของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่แหละหนทางนี้อัลฮัมดุลิลลาห์ไวท์แชนแนลมาถูกทางแล้วที่จะทำให้พี่น้องได้เป็นผู้ที่เรียนรู้แล้วก็บอกต่อที่จะทำให้พี่น้องเนี่ยมีความฝักใฝ่ในการที่จะศึกษาเรื่องของศาสนาแล้วพิษภัยของโดดดุนยาอัลลอฮ์ก็จะโปรดปรานให้มันพ้นไปจากการดำเนินชีวิตของเราในโลกดุนยานี้นะครับ วะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
اعتبر. نحمد الله وحده، إن في ذا لمعتبر، إن في ذا لعبرة.